ตอนนี้อยู่ Used Car Show 2023 นะครับ อันนี้เป็น รถเศรษฐี โยรัชดา รถพรีเมียมซะส่วนใหญ่นะพอช่องพอเช่ นะครับอันนี้ของ Target พอเช่เยอะเลยอ่ะ หูคันนี้แต่งดูดิ แต่ง wide body มาด้วย ก็ไม่ได้มีราคาแจ้งนะ เราก็จะเดินถ่ายชิวๆ อะไรเดินโดนขี้นก มัสแตง สีแดงสวยเลย พอเช่ นี่ตัวใหม่แล้วนะ เบนซ์ บราโวออโต้อะ อยากจะเป็นบงเป็นเบนซ์นะ มินิ มิเลเนียมออโต้ครับอันนี้มีเป็นมินิ1,390,000ค่ายนี้ก็จะมี BM กับมินิ มาสเตอร์ ก็มีมินิกับ BM ซะส่วนใหญ่ โอ้มีข้าวกินด้วย แลมโบอยู่ฝั่งนู้นน่ะ <laughs> อันนี้เดินถ่าย อันนี้คาซัม BM เป็นรถใหญ่นะส่วนใหญ่นะ รถครอบครัว CX-8 ป่ะ BM TPM Motor นะครับ BM เยอะเลย BM Benz อ้าววันนี้ไม่มี Lambo อะ TPM Motor Porsche รถธรรมดาก็มี รถธรรมดาก็มี คารอน BM คารอน คารอน คารอนมา หลายคนเลยอ่ะมา ทีมใหญ่เลย มีสาวๆพริตตี้ด้วย อ้าวไม่มีแลมโบปีนี้ ไม่มีแลมโบให้ถ่าย เฮ้ยแลมโบเก็บกันไว้หน่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บกันไว้นะ แต่ไม่ค่อยโชว์กันเท่าไหร่ เดี๋ยวมีประเด็น นะครับ อ่ะก็มากันเยอะแหละ นะมาดูกันได้